สวัสดีค่ะ
บ้าน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีเซียนสกลคนสว่างค่ะ คุณผู้ชมจินตนามาถึงหม่องถึงทีค่ะ คุณผู้ชมมือนี่ตามถึงทีเลยค่ะ เพื่อมาเอาแนวทางค่ะ เอาลาวพัฒนาก่อนเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะมามือนี้ค่ะ ว่าจะเอารัฐบาลไทยไปฝากคุณผู้ชมนำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แต่ที่นี่อ่ามีดีๆก็นั่นกะลาวพัฒนามากก่อนเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะเป็นน้ำจิ้มทุกมือทุกมือค่ะ อ่าก็เลยมื้อนี้เป็นโอกาสดีค่ะ เอาลาวพัฒนาก่อนเลยค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยต่อด้วยรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะเอาค่ะ เป็นที่มาของลาวพัฒนายังไงบ้าง ที่ไปที่มาเข้ามาตลอดแม่นบ่คะ
ครับ
บ่หลุดจักเทื่อ
บ่ลาวพัฒนาบ่หลุดจักเทื่อ
ผู้ใดมาเทียบกับบ่ได้เลย <laughs> ตกเวทีไปเลย
เข้ามาตลอด
ตกขาดเชือกเลย <laughs> หมู่บ้านเอาปะทะเนาะค่ะพอเอาขึ้นปะทะปุ๊บอื้อหือยอดดูเยอะมากค่ะ
ครับ
จากที่บ่เคยดูเนาะแต่ก็บ่บ่ผิดหวังค่ะ คุณผู้ชม จากเห็นยอดดูที่บ่เคยหลายก็เป็นพันเป็นหยังขึ้นมาเนาะค่ะแล้วก็บ่ผิดหวังอีหลีค่ะพอผลออกมาเนาะเก้าเก้าเข้าเต็มเต็มแล้วก็ตัววินค่ะ คุณผู้ชมถ้าผู้ใดวินได้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งบนทั้งล่าง ถ้ารวมกันได้ก็เทิงเอาตัวเด่นมามาวินกับตัววินบ่ค่ะ
ครับ
มันก็จะได้สี่ตัวเลยค่ะ คุณผู้ชมถ้าถ้าผู้หมุนเป็นเนาะเพราะฉะนั้นก็ก็คือบอกเป็นแนวทางค่ะ คุณผู้ชมว่าเอาตัววินไปหมุนกันนํกับตัวเด่นตัวรูดค่ะ ส่วนมาก มันจะเข้าสามตัวสี่ตัวนะถ้าเป็นลาวก็เข้าสี่ตัวค่ะ ถ้าเป็นรัฐบาลไทยก็เข้าสามตัวบางทีเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ตัววินสำคัญมากค่ะ เอาค่ะ ไปว่าด้วยลาวพัฒนาค่ะเอามาใกล้ๆค่ะลาวพัฒนาวันนี้ไอ้วันพุธค่ะ คุณผู้ชม เป็นลาวพัฒนาวันพุธวันที่ห้าค่ะ
ครับมื้ออื่น
อ่า ค่ะ มีเด่นหาค่ะ เด่นห้าแล้วก็มีชุดวินค่ะห้าวินกับหนึ่งสองสี่เจ็ดแปดเก้าจับคู่เด่นห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ดห้าสี่เป็นตัวเน้นแม่นปะคะห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ดห้าสี่เป็นตัวเน้นค่ะ จับคู่ตัวรองค่ะ มีสี่คู่ค่ะ คุณผู้ชมสี่หางหนึ่งห้าสองห้าสี่ห้าแล้วก็ห้าห้าเบิร์ดมีคู่เดียวแม่นปะคะ
ครับ
ตัวรองค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมลองเบิ่งค่ะ ว่าอ่าที่บ่เคยหลุดมาเนาะจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้นะคะ คุณผู้ชมแต่ที่ผ่านมากะถือว่าใส่ได้เนาะค่ะเนาะที่ผ่านมาค่ะ หมู่บ้านกะแตกหนึ่งสามเก้าเก้าทั้งสี่ตัวค่ะ คุณผู้ชมทั้งตัววินตัวอะไร อย่าสังเกตเด้อค่ะ คุณผู้ชมตัววินค่ะ อย่าพลาดค่ะ คุณผู้ชมส่วนมากตัววินเนี่ยมักกอดกันอยู่ในนี้เลยอ่าอย่าเผลอค่ะ แล้วก็ตัวจับคู่ให้ค่ะ
ถ้าบ่มักจับคู่ให้ก็เอาตัวในนั้นล่ะในวินนั่นแหละครับ จับกัน
อืมค่ะ มันซ้ำหัวใจเลขเนาะอยู่หันเนาะจับหมุนใส่กันเลยค่ะสำคัญมากค่ะ
ครับผม
อันตัวเบิ้ลมีคู่เดียว
ครับผม
อืม แต่ส่วนมากมาเข้าตัวรองนี่นะ <laughs> แม่นบ่ค่ะ
ส่วนมากเข้าตัวกันแล้วสามสามเก้าเก้าเข้ามาสองงวดติดๆเนี่ย
อืม ไอ้อันนั้นเด้ค่ะ ที่ผ่านมาเขาบนเขาล่างอันใดเขาดีกว่ากันคะ บน
ส่วนมาก มันก็สลับกันอยู่จั่งซั้นครับ ทุก
ค่ะ
ก็ถูกทุกมื้อเข้าทุกมื้อแต่ว่ามันบางครั้งก็เป็นบนบางครั้งก็เป็นล่างสินะเราก็ซื้อบนล่างไว้
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ว่า
มันมีไม่ขีดป่ะครับตัวยาเนี่ย
ก็
มันก็
กลับไว้นำก็ดีคือกันนะเพราะว่า
ค่ะ
ส่วนมาก เลขผมสิออกเป็นตัวกลับนะ
อืม ค่ะ เขาเป็นตัวกลับ ฟังเด้อค่ะคุณผู้ชม อย่าลืมกลับ ไปแล้วบ่กลับบ่ได้เด้ <laughs> ค่ะ ไปลาวไม่กลับ <coughs> เบิดเวลาข้ามบ่ได้คือเมืองไทยเด้
นอนอยู่เล่านะเจนะ
ค่ะ
นอนอยู่เล่านะ
เอาค่ะคุณผู้ชม
โอ้บ่ได้เอาอัน
ที่นี่ไอ้
ไฟมาโอ้ไฟออกมาอยู่
ส่วนมากเข้าตัวกลับแต่ว่าเข้ามาตลอดตลอดนี่โดนปานใดแล้วค่ะ ก่อนที่จินตนาจะได้มารู้จักกับไอ้เซียนสกล
แต่ทรง เว้าพื้น รอบปีนี้ผมว่ามัน
ตลอด
เกือบทุกงวดอยู่ เพราะว่า
อื ม
ผมเฮ็ดอยู่เกาะสมุยแต่ก่อนนี่
โอ้เกาะสมุย
ค่ะโอ้ ฟังเด้อค่ะคุณผู้ชม
อยู่เกาะสมุย อยู่เกาะสมุยนี่บ่เคยเฮ็ดหยังไอ้นั่งเล่นเฮ็ดแต่เลขนี่ <laughs> งานก็บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่น
<laughs> แนวมักเนาะ
ครับ
บ้านผมนอนเลขหุ่นผมเฮ็ดแต่เลขหุ่นตะกี้
<laughs> ค่ะ อือฮึ
ซื้อไอ้ซื้อขาดจนลุก
ค่ะบัดที่นี่ฮานอยเด้ค่ะที่นี่
เลขฮานอยนั่น
โอ้ฮานอย
มันก็เข้าดีอยู่
ค่ะ
ฮานอยนี่ มันมีอยู่ที่จริงอะผมเฮ็ดอยู่สี่น้อยซะไป แต่ว่าทางพุ่นเพิ่นบอกว่า เอาใส่เป็นห้าน้อยโลดน้อยกาชาดกับน้อยจิตน้อยพิเศษนี่
โอ้ อ๋อ กาชาดก็มี
ช่วงนั้นล่ะช่วงบ่ายช่วงแลงนั่นแหละ
อืม มันมาด้วยกันทั้งหมดเลย ปกติเขาซีน้อยเนาะแต่อันนี้มีพิเศษคือ
<coughs> ครับ ครับ แต่ก่อนผมเฮ็ดสี่น้อยล่ะน้อยจิตกับน้อยพิเศษน้อยปกน้อยวี
มีหากาชาด ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าให้เฮ็ดกาชาดใส่นำเลยว่าซั่น
อืม กาชาดก็เข้าอีก
บางคนเขาก็ซื้อกาชาดว่าซั่น
อ๋อ
เอาตามท่านผู้ชมล่ะตามตามสมาชิกเพิ่น
ค่ะ
ลงเทิงกาชาดเทิงจิตเทิงปกเทิงพิเศษเทิงวีนั่นแหละ
ค่ะ แต่ว่าก็เข้าอยู่แม่นบ่คะ
ครับ
กาชาดก็เข้า ส่วนมากมันก็ไปเข้าอยู่แล้วเนาะ ตามที่เช็กเบิ่งเวลา อั่น ผลออกเนาะ
แต่ว่าลาว
ว่าซีน้อยก็ไปกาชาดนำ
<coughs> ลาวยามมื้อเช้านั่นถ้าเอามื้อใหม่เพราะว่ามันผ่านมาแล้ว
อืม ค่ะ ก็จะได้ส่งให้เนาะ
ครับ
ค่อยเบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ฮานอยก็สิแย้มๆมื้อนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม
คันน้อยนี่ คันน้อยมัน นี่แหล้วเฮ็ดไว้อยู่แต่ว่ามันมาอยู่นำกันเนี่ย
ค่ะ
น้อย เอาตัวนี้บ่ตัดตัดตัวนี้ได้บ่เพราะว่าถ้าลงตอนบ่ายทันอยู่คันลง
สิลงเทิง อืม ทันค่ะ ทัน มีเฉพาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะ